ปอปานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไปตะเดนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้นะคะนุ่นพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งจังหวัดนี้เนี่ยนะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งอยู่ด้วยกันที่ต้องมาห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะคะนั่นก็คือบึงบรเพชรนั่นเองเพราะเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงนะคะและตอนนี้ค่ะเขาก็มีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบรเพชรให้เราได้ชมด้วยต้องบอกเลยนะคะว่าแค่รูปทรงของอาคารเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในก็คงไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวตามนุ่นไปชมเลยค่ะ เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพคำขวัญของจังหวัดนครสวรรค์มาถึงที่นี่ทั้งทีก็คงพลาดไม่ได้ที่จะมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะบึงบรเพชรแหล่งท่องเที่ยวที่แสนจะขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งปัจจุบันได้มีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำอันเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ปลาหายากจากบึงบรเพชรมาให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในดินแดนโลกใต้น้ำค่ะอยู่ภายในเรือนั่นเองนะคะและตอนนี้ค่ะก็อยู่กับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะนั่นก็คือคุณจิตรานั่นเองสวัสดีค่ะที่เราบอกว่าอยู่ภายในเรือนี่ก็คือเรือกระแชงใช่ไหมคะทำไมเราถึงมีการก่อสร้างอาคารนี้ให้เป็นรูปลักษณะเรือกระแชงด้วยคะ
เนื่องจากว่าเรือกระแชงเนี่ยเป็นยานพาหนะซึ่งคนปากน้ำโพเนี่ยใช้บรรทุกสินค้าในสมัยก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จำลองมานะคะเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นว่าความเป็นอยู่ของคนปากน้ำโพเนี่ยคือเขาใช้ลักษณะยานพาหนะเป็นแบบนี้ค่ะ
เป้าหมายหรือว่าจุดประสงค์ที่สร้างอาคารพันธุ์สัตว์น้ำนี้ขึ้นมาเพราะอะไรคะ
ในบึงบรเพชรแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เรามีพันธุ์ปลาเนี่ยมากมายนะคะซึ่งเป็นพันธุ์ปลาธรรมชาติเป็นแหล่งน้ำจืดซึ่งเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ได้ค่ะแต่ว่ามันกำลังจะสูญหายไปในบางชนิดเราก็อยากให้ลูกหลานหรือว่าคน ที่รุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่เนี่ยรู้ว่าปากน้ำโพนั้นมีพันธุ์ปลาอะไรบ้างเราก็เอามาแสดงในอาคารแห่งนี้กว่าร้อยชนิดค่ะมีทั้งตู้ปลาก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบตู้นะคะในส่วนที่สองคืออุโมงค์คือเหมือนกับผู้ที่เข้าไปชมแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ชิดนะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าภายในอาคารเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของปลาที่อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็มีนะคะแล้วก็จะมีในตู้ปลา มีปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และในส่วนชั้นบนเนี่ยเราก็ยังจะมีเรื่องของนกนะคะมีร้อยกว่าชนิดนะคะที่เรารวบรวมได้ค่ะ
อืม นอกจากนี้เวลาที่เรามาเที่ยวที่บึงบรเพชรเนี่ยจะไม่ได้เจอแต่สัตว์น้ำอย่างเดียวยังมีโชว์น่ารักน่ารักของสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเช่นละครลิงนะคะซึ่งคุณประกิตเนี่ยได้อยู่กับเรามานานมากจะเป็นการแสดงของลิงเนี่ยที่มีความหลากหลายน่ารักมากค่ะ
นั่นก็คือ ค่ะแล้วก็ยังมีโชว์จระเข้ด้วยใช่ไหมคะ
ยังมีโชว์ โชว์จระเข้ด้วยค่ะคือเจ้าเข่งเนี่ยคือถ้าคนมองเนี่ยจะมองว่าจระเข้นี่ดุร้ายนะคะแต่ว่าที่นี่เราใช้จระเข้เนี่ยเฝ้าบึง
เสียดายค่ะหมดเวลาซะแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องติดตามในครั้งถัดไป คุณจิตราก็ยังอยู่กับเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ